มาดูบนเวทีครับแดงนี่ แสนเก่ง แชมป์เวทีมวยเพชรปาการแสนชัยนะครับ โอ้รายนี้นี่เคย ผ่านจอโทรทัศน์มาแล้วนะครับถ้าพูดภาษาบ้านๆออกทีวีมาแล้ว แสนเก่งแสนเก่ง
ดูว่าจะเก่งเหมือนชื่อไหมวันนี้ แสนเก่งชนะนายมวยไทย
ดูน้ำเงินครับรอยสัก โอ้ น่าจะเป็นอาจารย์มาจากฝั่งกัมพูชานะครับรอยสักแบบนี้ครับ เป็น รอยสักเป็นภาษาของนะครับ
ในสายของเนนแอร์ครับ
ครับเหนียวครับรอยสักแบบนี้เหนียวครับเหนียว
ดูครับ แม่เทเลยครับ แม่แดงพลิก หาจังหวะเทเลยครับ ยอดธนพล คู่ต่อไปนะครับยอดไอคิวกับสังทองนะครับ มานั่งรอเลยนะครับ 6,000 บาทลงตัวได้แล้ว อาจารย์ทศพัฒน์ครับยังทำหน้าที่ต่อครับ คู่สำคัญวันนี้ นี่ครับ
ประกายดาวครับประกายดาวกับเพชรมณี มาดูตัวกันด้วยครับประกายดาวกับเพชรมณีครับ
อาจารย์เน่งครับที่ผู้บรรยายด้วยครับ
ครับเอานักมวยมาดูตัวครับ ประกายดาวกับเพชรมณีครับ โอ้ดูครับคู่นี้ครับ แดงนี่แสนเก่งน้ำเงินนี่ยอดธนพลนะครับ มารอยสักไอ้เจ้าน้ำเงินนี่หน้าพาเข้าป่านะไปล่าสัตว์ครับ
โอ้ โดนหมัดครับโอ้ ยอดธนพลโดนนับครับ
สายต่ำสายต่ำสายต่ำ
โอ้
โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
เอาละครับยังเมาอยู่หรือเปล่ายอดธนพล สลี
โอ้โหต้องมีสติครับต้องมีสติครับเอาอีกแล้วครับ
เอาละครับ ยอดธนพลโดนนับยกแรกครับ อ้าวเวลายังมีครับ โอ้รอดครับโอ้ อ้าวให้น้ำให้น้ำ สติมาปัญญาเกิด
โอ้โหเอาแล้วครับ แดงนี่มีช่างนาย นี่ส่วนน้ำเงินครับมา เพชรสิริโชคเกียรติวิทย์ก่อสร้างครับนี่ครับ นักชกก้านยาวครับ อดีตแชมป์ชมรมสยามไม้สักนี่มาเป็นสตาฟเทรนเนอร์ให้กับ มุมน้ำเงินนะครับมาโดนไปหนึ่งนับนะครับโอ้โห มาชมนิดเดียวนะครับบอกว่ารอยสักแบบนี้ต้องพาเข้าป่า ที่ไหนได้ครับโดนหมัดป๊อกครับ
ดูก่อนครับว่าเสียสงัดแก้เกมยังไงครับ
โดนหมัดป๊อกครับเซซัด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 ให้กรรมการนับแปด
ดูครับเสียสงัด เริ่มแล้ว
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูอริชาติลักษมีครับ ขอบคุณ ลุงลงวากิวครับ ใครที่อยู่แถวอำเภอพายุนี่หรือว่าใกล้เคียงครับอยากจะไปทานเนื้อวัววากิวนะไปที่ ครัวลุงลงวากิวครับนี่ติดถนน ศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับเลยแยกพายุไปประมาณสัก3 กิโลนะครับ ซ้ายมือซ้ายมือ
พี่น้องก็ดูแลกันนะครับ มาดูครับยกสองครับ ดูว่ายกนี้ยอดธนพลจะแก้เกมยังไง นี่เสียสงัดกำชับแล้ว
ทีมงานธนพลรีสอร์ทครับ
ช่างนาย
จาก อรัญญประเทศครับ นี่มาแล้ว
ช่างนายก็กำชับแล้วบอกว่า อย่าให้โดนนะ เอาละครับ
ขอบคุณท่านเลขาเสาละนามครับทีมงานท่านนายกสมศักดิ์ ธรรมวัฒน์ครับวันนี้ก็ดูแลเรื่องของสถานที่ครับ ยกสองครับ
ยังสร้างไม่เสร็จนะครับยังทาสีไม่เสร็จเลยนะครับ ถือว่าเปิดใหม่เอี่ยมครับวันนี้ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมหนองสังครับ
โปรโมเตอร์แจ็คกับแยมประภาส บุตรดีครับอาจารย์สาครนี่คุณหน่อยน้องจะปุกทีมงานเสียสันติ โอ้วันนี้มวยสนุกนะครับ ขอบคุณ ท่านนายกสมนึกสังขาวด้วยนะครับวันนี้ก็สนับสนุนนะครับ10,000นะครับ
เอา โดนอีกไม่ได้ครับยอดธนพล แม่เอา ยังใช้ศอกนะครับ แสนเก่ง แสนเก่ง
โอ้ยังเหนียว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 ครับยอดธนพล
โอ้ ดูครับยอดธนพลนี่แกจะเอาคืนแล้วครับ ดูจะได้นับคืนไหม แม่ถีบ
โอ้โหดูครับตาดุครับยอดธนพลครับ นี่พยายามที่จะหาจุดเปลี่ยนยอดธนพล จ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว
ดูครับกระแทกซ้ายจับขาไว้แข้งขวา พยายามจะบวกด้วยศอกนะครับแสนเก่ง
เหยียบซ้ายเหยียบซ้ายโอ้ยซ้ายคืนซ้ายคืน
อย่าโดนอีกนะยอดธนพล เอา
โอ้ ย เอาแล้วครับมาเริ่มหนักเริ่มแรงนะครับยอดธนพล
ยอดธนพลเริ่มแล้วครับ เริ่มจะเอาคืนแล้ว จับขาได้ว่าแข้งขวา ยังติดการติดบัตร ดูครับลูกหากินของแสนเก่งครับ หลอกต่อยซ้ายนะครับ นี่ครับ โยกเข้ามาใหม่ครับ ยอดธนพล ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนยอดธนพล เอาบวกศอกแสนเก่ง โอ้ย
โอ้คู่นี้ครับ
เอาแล้วครับ ดูแล้วจะครบยกไหมแล้วดูแล้วแบบนี้
แดงนี่ของไทยน้ำเงินนี่ของเขมรครับ
จะครบยกไหมมวยแบบนี้ โอ้
ของนอกน้ำเงินนี่ของนอกครับ นี่จากพนมเปญกัมพูชา
ประเภทบทเพลงเตรียมหาแพทย์สนามเตรียมพร้อมแล้วครับต่อยแบบนี้ ยอดธนพล
โอ้
โอ้โห
ย
เสียงดังสถานเลยครับแข้งขวา
โอ้
โอ้
พี่น้องครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับปรบมือครับปรบมือครับ โอ้ มันเหลือเชื่อครับคู่นี้ครับต้องบอกว่ามันเหลือเชื่อครับ แดงนี่ถือว่าต้นตำรับครับลูกหลานจากอำเภอปรางกู่ครับ นี่ส่วนน้ำเงินนี่ก็จาก ประเทศเพื่อนบ้านครับแต่ว่าเขาสู้นะต้องยอมรับว่าเขาสู้เลยครับ
เอาละครับ ถือว่าต่อยกันมันสนุกครับคู่นี้
คู่ต่อไปนี่ลงตัวที่ 6,000 นะครับยอดไอคิว สิทธิ์หม้อน้ำนะครับซึ่งจะ ชกในคู่ต่อไปกับศักดิ์ทองเกียรติพัฒนพันธ์นะครับ มวยของท่านผู้ใหญ่เด่นในเอกอภิษนะครับ
ตามด้วยก้องวนากับฟ้าใสนะครับ
กองวนานี่ลงตัว10,000 กับ 5,000 นะครับ
ซีซ่ากับเพชรประกรณ์ครับแล้วก็เทพนิมิตกับเพชรดีปีเตอร์ ตามด้วย กังวานน้อยกับกัปตันทีมนะครับเก็บมาเลยนะครับทราบว่าจะมีเยอะ กังวานน้อยกับกัปตันทีม
ครับ ส่วนวันที่ 7 ก็ไปที่ตลาดเมืองโรจน์นะครับ 7 กันยารายการนัดดีครับของอาจารย์ไหมพิยุทธฮอตไลน์ครับวันที่ 9 ก็เบิร์ดเดย์หมวดหมอนครับมวยเริ่มชก บ่าย 3 โมงตรงนะครับ
เอาละครับมาดูต่อครับยกสาม ยอดธนพลยังคงโหดดุแหมโดนนับยกแรก ยกสองเริ่มดีขึ้น ดูยกสามครับยอดธนพล นี่ครับ หนักทั้งแข้งหนักทั้งหมัด
โอ้โห มวย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ดูครับ ยอดธนพล ดู
โอ้โห
เอาละครับเริ่มสาวหมัดแล้วครับ แสนเก่ง เริ่มจะหายใจทางปากแล้วเหมือนกันเอายอดธนพลต่อยลำตัว
โอ้โหดักด้วยศอกดักด้วยศอก
เอาละครับเจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายเอาละครับเอาละครับแสนเก่ง้
โอ ย
ตัวแข็งแล้วครับ แสนเก่งครับตัวแข็งแล้วครับ
ดูช้าดูช้าดูช้า
โอ้ เอาแสนเก่ง ว่ายังไง เอาละครับยอดธนพลว่า ยอดธนพลแกลุยแหลกตอนนี้ ยอดธนพล โอ้ไปไม่รอดครับ แสนเก่ง พยายามจะฮึดสู้ครับไปไม่รอดครับโอ้ ต้องยอมรับความแข็งแรงแข็งแกร่งของ ไอดอล สายยอดธนพลครับแม่
ครับ นี่แหละผมบอกแล้วนะครับมวยไทยทุกวันนี้ไม่ใช่ว่า ได้นับ จะชนะก่อนเสมอไปนะครับ นี่ครับมันมีลูกแก้ลูกกันครับมวยไทยครับ
โอ้ดีใจกับเสียสงัดด้วยนะครับแม่ ดูครับมวย